ตรงนี้คือจุดแรกนะครับ ที่มาแล้วเราต้องได้มาเนาะ <laughs> หลายขั้นตอนแล้วงงเอง
ยายบุญเขียนมาแฮ่งยากคักว่านั่น
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเมื่อนี้นะครับแบทอยู่ที่อ่าตัวเมืองขอนแก่นนะครับทุกคนมาธุระที่ขอนแก่นนะครับก็เลยพาผู้เฒ่านะครับ มาแวะอ่าสักการะศาลหลักเมืองนะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่เคยมาเลยจักเทื่อนะทุกคนเป็นคนขอนแก่นก็จริงแต่บ่เคยมานะครับมื้อนี้มีโอกาสได้อ่ามาไหว้เพิ่นเนาะก็เลยพามาเบิ่งนะครับ บรรยากาศนะครับของศาลหลักเมืองขอนแก่นนะครับ ว่าสิงามส่ำใดเนาะจริงๆอ่ะแบทอยากมาตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าเพิ่นมีการจัดสวนจัดไฟได้สวยแฮงนะครับบรรยากาศดีเนาะทุกคนแต่ว่าบ่เป็นหยังนะครับเข้ามาตอนเช้านี่นะครับบรรยากาศนะทุกคนเพื่อได้เข้ามาแล้วนะครับแบทฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อทุกคนนะครับ ตลอดนะครับผมนี่อย่างอย่างเช่นตึกสูงนะครับ ตึกสูงนะครับที่ขึ้นมาเนาะฝั่งนู้นนะครับจะเป็นอ่าทางไปเซ็นทรัลนะครับทุกคนเซ็นทรัลขอนแก่นครับนี่ครับบรรยากาศมองนี้เป็นเทศบาลเมืองขอนแก่นเนาะแล้วก็จะมีศาลเจ้าแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับที่ตรงนี้นะนี่ครับตอนกลางคืนน่าจะสวยนะทุกคนเบิ่งรูปนะครับ นี่เนาะตอนกลางคืนน่าจะสวยนะครับเพราะเพิ่นประดับประดาไฟแบบน่าจะสวยอะถ้าได้มีโอกาสมาตอนกลางคืนนะครับนี่นะครับทุกคนศาลหลักเมืองขอนแก่นนะครับที่นี่บ่ค่อยมีคนนะทุกคนบ่ค่อยมีคนนะครับ แต่ว่ารถหลายแฮงทุกคนเบิ่งนี่นะครับบรรยากาศโอ้อันนี้ต้นโพต้นใหญ่แฮงนี่ครับเดี๋ยวเขานะ
สี่ชุด
นี่ครับในนี้ก็จะมีพวงมาลัยนะครับมีธูปเทียนทองคำเปลวนะครับแล้วก็มีน้ำมันพร้อมนะครับสำหรับมาเติมตะเกียงนะครับทุกคนนี่นะครับตอนนี้แบบอยู่ที่ศาลหลักเมืองขอนแก่นนะครับตามมานะครับนี่ครับจุดที่หนึ่งจุดที่สองนะครับนี่นะครับตามนี้เลยนะครับทุกคนพาไปไหว้ศาลหลักเมืองขอนแก่นนะครับทุกคนตอนนี้แบบอยู่ที่ศาลหลักเมืองขอนแก่นนะครับเดี๋ยวเอาเติมอันนี้ก่อนเนาะ วันนี้เสาฟ้าดินก่อนเนาะ
สาม
นี่ครับจุดแรกที่มาคือเสาฟ้าดิน ตรงนี้สามดอกเลยเนาะ
ใช่
แล้วก็
เก้า
หลักเมืองเก้าเนาะ
กระถางละสาม
สอง แล้วก็
ศาลพระภูมิ
ฝั่งนี้เป็นศาล ศาลพระภูมิที่อยู่ในศาลหลักเมืองนะครับ แล้วก็ ถูนะครับซ้าย ซ้ายขวาอย่างละดอก อันนี้
จุดเทียน
จุดเทียนแล้วก็เอาพวงมาลัยไว้ข้างบนใช่ไหม
ไม่เออ
แล้วก็ ต่อมา สั่งออกไป เข้ามาให้โคตรเย็น ที่นี่เหลือ
เผากระดาษ
เผากระดาษเนาะ
อันนี้เอาไปติดอันนั้นตรงสุดท้าย
โอเคครับ หลังจากที่เขาวางพวงมาลัยแล้วครับเดี๋ยวเขาสิไปเผากระดาษนะครับ นี่วิธีเผาเผาผมเจอคนจีนเนาะคือว่าล่ะมันจะบอกว่า เผาสิ่งบ่ดีแมันบ่ เผาสิ่งบ่ดี อ้าวเป็นอันเสร็จ
ค่ะคุณจะเหยียบยังจ้า
น่าจะพวกมันกำลังออกมาแล้วมั้ง
แล้วอีพ่อไปใส่แบบคือโทรหากันบ่หัน
ไปเข้าห้องน้ำปะ
จ้า เอาแล้วมีเข็มกับไห้
นี่นะครับทุกคนตอนนี้ออกมาจากศาลหลักเมืองแล้วนะครับ นัดเจอกันกับน้องอยู่ร้านกาแฟนะครับ เดี๋ยวที่ ส่งโลไปให้อยู่ครับว่าอยู่ไสเนาะเพราะจำชื่อร้านไม่ได้คือกันนะครับ ผมนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับของศาลหลักเมืองนะครับผม